สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำบ่อน้ำกันนะคะ
โอ้เดี๋ยวเรามาทำบ่อน้ำโดยใช้รถอันนี้อะไรคะ
รถแมคโคร
แล้วก็ รถเทดัมแล้วก็รถปลดลงไปนี่คือรถแมคโครจิ๋วเหมือนกัน แล้วก็นี่รถ ตักนะคะ เริ่มเลย เดี๋ยว ขับรถออกมาจากที่เราจะ
เปิดการนะคะ
ทำบ่อน้ำก่อนนะ
มีรถดำเล็กด้วย
ออกมาเล ยนี่อยู่ข้างๆนะ อันดับแรกเราต้องมาวาดที่เราจะ ขุดบ่อน้ำก่อนนะ เอาเท่าไหร่ดี
เท่านี้พอ
โอ้ใหญ่จังเลย โอเค เริ่มเลย เดี๋ยวให้ช่วยไหม
นี่เอาสองอันนี้
โอ้ยเอานี่ก็ได้นะ นี่ตักง่ายดี นี่ แล้วเราก็ไปเทไว้ตรงนู้นนะ
เอารถดำมาด้วย เราจะตัก
นู่นถอยไปเทไว้ตรงใกล้ๆรถบดก็ได้
เราเดินหน้าถอยหลัง
โอ้จะเดินนะระวังตกบ่อน้ำที่เราสร้างไว้นะ
ตาม
ตามเลยเหรอ อ้าวมาอีกมาอีก โอ้โหยังเท่เลย
อันนี้ถอยหลังไม่ต้องเดินหน้า ตุ่ม
นี่ใช้รถแมคโคร ให้คุ้มเลยเหรอสองคันทีเดียวเลยเอาตักไหม ไหนไม่เห็นจะเห็นเส้นขอบเลย
เล่นขอบบ้าง เล่นขอบ
สรุปเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมเนี่ย
สี่เหลี่ยม
อ๋อ
มองไม่เห็น
ไปต่อเลยไปต่อเลยนี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง โอ้โหเผลอไปแป๊บเดียวโอ้โหขุดได้ยังเยอะเลย
รถดำก็ดำแล้ว
ไปเลยใกล้แล้วไหนดูดิมันลึกเข้าไปแล้วโอ้โห บ่อน้ำของเรานี่จากพื้นลงไปนี่ โอ้โห
ไม่ใช้รถแล้วใช้อันนี้แทน
ใช้รถสิเดี๋ยวเอาอันนี้ไปบดเลยไปบดข้างๆเลยให้มันเป็น ลงไปเลยนี่ งานสร้าง ขุดบ่อน้ำของเรา
ให้เรียบเรียบ
โอ้
แล้วเราค่อยปล่อยน้ำออกไป เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิเอาไปเทก่อน โอ้ตู
รถหาย
ม เฮ้ยรถหายไปไหนแล้ว
<laughs>
โอเคนี่นะคะบ่อน้ำของเราสร้างเสร็จแล้วโอเคฝากไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะคะฝากกด
ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเคไปก่อนค่ะ